ถึงแล้วครับทาบูคุณแม่มีหลายคนที่ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังคิดถึงมากผมไม่ได้มานานมากโมพวกนี้น้ำอารมณ์สีอะไรขึ้นในตู้เย็นอ่ะนี่ก็ติดบล็อกก็หล่ออยู่แล้วเลอดีทุกคนเ <c oughs> จ้าของร้านเหรอใช่มื่กี้ต้องหาเจ้าของร้านเจ้าของร้านเป็นใครเป็นพี่เขยนี่

ได้หมดแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอินได้หลายอ่ะใครเลยครับแม่ของพี่ม้าคืออันนี้คือคุณแม่คือคุณแม่คุณแม่ครับผมคือสูตรคุณแม่ทั้งหมดก็คือเมื่อกี้ถามว่าเอาแล้วอะไมคุณแม่ต้องเดินเราคุยกับเมื่อกี้อันนี้คนแม่จะอยากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันใช่แล้วคุยกันเพราะว่าพี่โบ้เนี่ยน้องโบโบน้องโบโบน้องพี่โบเมนูเยอะมากเดี๋ยวเราคุยกัน ว่าทำไมเทสแรกต้องเป็นอะไรนี้แต่เรามาดูกันบุฟเฟ่ต์ก็ได้หลายอย่างนะครับทั้งของกินเล่นเนื้ออ่ะอะไรเด็ดตัวค่ะเนื้อครับผมไม่แค่ไม่ฟุ้งากโอาะที่เนี่ยแกะเปลือกให้แล้วแกะเปลือกใชแกะเปลือกให้แล้วคือระหว่างที่เราสั่งเราจะเล่าให้ฟังคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าหลายคนไม่รู้แต่ไม่รู้จะรู้ไปทําไมด้วยแต่โบ๊ทน้องเซาภัยของชาบูคือไม่แห้งเราพูดอย่างนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะให้โบ้ามาเล่าประวัติให้ฟังแบบตัวจริงเลยและนี่ครับคือการเดินทางของชาวบุคุนแม่เราอยู่ที่สาขาแรกครับผมที่ลาดกระบังแต่จริงๆแล้วมีที่อื่นก่อนที่นี่เป็นที่ที่สองนี่เป็นที่ที่สองนะเดี๋ยวเรามาฟังกันอย่างละเอียดเลยนะครับเราจะเน้นคุยมากกว่ากินแต่ถ้าใครคุยเนี่ยให้โบ้คุยไปเดี๋ยวกูกินเองนึกชิดไหมมุขชิดเราเมื่อกี้สั่งมุขชิดปรุงเขาบอกว่าถ้าจะเด็ดเนี่ยมันต้องเนืนะ้อข้าวกระเทียม,รยมอร่อย พี่แกเอาข้าวเหรอข้าวข้าวกระเทียมข้าวกระเทียมแต่ที่ผมชอบที่สุดอ่ะของหวานข้าวไม่มีแล้วเหรอนี่อันนี้นี่ธรรม่าเออเออเออเมื่อกี้เห็นติ่มซำเลยเอานั่นเลยดิครับน้ำจิ้งปิ้งย่างแตกต่างเดี๋ยวน้ำจิ้งปี้งย่างอะไรเพียบน้ำจิ้งปิ้งย่างอ๋อใส่พริกกระเทียมค่อนข้างดีผมชอบโอเคคิดอะไรดีด้วยผมยบร้อย เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะรู้ว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ว่ามึงมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับชาบูพุณแม่จริงๆถ้าเรื่องของเงินเนี่ยไม่มีเรื่องของเงินหรือส่วนแบ่งเนี่ยไม่มีคือเป็นเอาการเดินทางก่อนการเดินทางของ,ของผู้ชายได้คิดว่าโบ๊ทเนี่ยคือผมมันเป็นน้องชายของโบโบนี่คือพี่สาวผม ที่โบเขาเป็นใครเขาเป็นแฟนกับเจ้าของร้านร้านก็คือพี่มาร์คชื่อพี่มาร์คลูกของคุณแม่ท่านนี้ลูกของคุณแม่คือพี่ถามผมอะแต่งงานกันแล้วตอนนี้เล่าข่าวๆว่าโบต้องทำงานกับฝั่งเราเนี่ยเลสเตอร์เนี่ยจริงๆเราโบาก็จะเป็นกราฟิกดีไซเนอร์เป็นอาร์ติสต์ในเชิงของการทําปกอร์อาร์ตนะ,ะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งแต่ก่อนหน้านี้ครับคุณเคยรู้ไหมว่าจุดเริ่มต้นของการดีไซน์เนี่ยเริ่มมาจากขวด ของชาบูคุณแม่เดี๋ยวให้โบสเล่าจริงๆมันเป็นตอนผมประมาณปีสามปีปีมปีสี่ขึ้นปีสี่้ะก่อนที่ผมเริ่มทํางานในเนี่ยอออกแบบขวดน้ําจิ้มแต่ว่ายังไม่ได้รันออกมาเลยนะตอนนี้ยันตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ออนแอร์ยังไม่ได้ออนแต่ว่าเขาให้ผมออกแบบไว้ก่อนเออแล้วมือว่าตอนนั้นเขาอาจจะหาเงินให้น้องหน่อยมั้งอะไรประมาณนี้อ๋อคือคนที่เป็นคนท้าทามคนแรกเลยเป็นคือพี่มาร์คพี่มาร์คเลยมาร์คเลยเพราะเขารู้ว่าผมมาจบอะไรมาแต่ต้องบอกว่าตอนที่โบ๊ททำเนี่ยเป็นช่วงก่อน โควิดใช่ไหมใช่เอางี้อุ้ยโควิดแล้วเฮ้ยแสดงว่าก่อนหน้านั้นอันนี้คือตอนทำน้ำจิ้มเนี่ยคือก่อนหน้านั้นแป๊บเดียวแต่พอโควิดมาเสร็จปุ๊บชาบูคุณแม่เจออะไรครับผมไม่ผมอาจจะเล่ามั่วแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยคือทำเดลิเวอรี่มาก่อนชาบูคุณแม่เนี่ยนะใช่คือส่งในหมู่บ้านหมู่บ้านเพอร์เฟคเตสตรงข้างโราบริษัทรักกางบันเนี่ยคือทำมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีเราบริษั้ไปซ้ำมีแค่พาเซโอเราก็ส่งในหมู่บ้าน ทีเนี้ยเขาก็คิดว่าเออต้องเปิดหน้าร้านแล้วแหละสาขาแรก้ก็เลยเปิดที่ลาดกระบังแต่ไม่เทศกไม่ใช่ตรงที่เราอยู่ตรงนี้มันเลยไปทางลาดกระบังมอลาดกระบังแล้วผมไม่แน่ใจเลยไปทางแบบแถวๆอีสานเดิมแก้วเลยเชส้นหนงแก้วไปหน่อยแถวๆอีสานเดิมเลยอีสานเดิมไปหน่อยอ่าเลยอีสานเดิมถ้าเกิดคนท้องที่ก็น่าจะรู้ถ้าไม่รู้ก็คือกอนแยกโซนอกรูที่นี้ตอนนั้นทำเลมันไม่ได้ดีมากทำเลไม่ได้ดีย้ายมาตรงนี้พอย้ายมาตรงนี้ปุ๊บมันประจวบเหมาะกับที่เราบินสัทนะมาเปิด มันทําให้เส้นนี้คือคักมากขึ้นเธอถ้าเกิดคนอยู่แถวราการะบังหรือเส้นอ่อนดอยู่แล้วเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าช่วงก่อนหน้านั้นที่ยังไม่ได้บูมเลยที่ยังไม่ได้ถูกเลพิเซนเป็นสุขุมวิท77อ่ะมันเงียบมากสุขุมวิท77ดเป็นส่วนที่ลึกที่สุดแล้วมันก็จะมาเชื่อมอย่าง่างกระบังแล้วก็ไปโผล่สนามบินสุวรรณภูมิช่วงแถวนหละก็ทําให้ทางเส้นนี้มันคอนโดนนนขึ้นร้านอาหารขึ้นแล้วก็แน่นอนชาบูบุญแม่ก็ย้ายมาอยู่ตรงตรงกลางงานผมเรียกตรงกลางใกล้ๆกกับโรตัสสันร ได้มากพอโรบิสันมาเปิดปุ๊บกิกไม่กี่ปีโฮมโปรกับวิลล่ามาร์เก็ตอะไรทั้งอย่างมาเปิดตรงนี้อีกเออาเหมือนจะเวิร์กแต่กับเผชิญกับอะไรโควิด <COVID. S 1> อ่าตอนนั้นก็คือตอนนั้นน่าจะมีประมาณสองสาขาันนี้ผมอาจจะมั่วน,นะก็คือตอนแรกอะมีสาขาที่เดมอลบางกะปิแต่สุดท้ายพอโควิดมาปุ๊บเราก็ต้องปิดที่นั่นไปกับสาขาลาม,อมตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าก็ต้องปิดไปหลายสาขาอยู่นะช่วงโควิด ตรงนั้นเขาก็น่าจะลำบากวุ่นวายตั้งแต่รับค่าใช้จ่ยายเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเดีย๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรมาแล้วบ้างนะตอนเนี้ยอันนี้ครับเนื้อมาแล้วอะไรบ้างนายกนี่คือเนื้อใช้เนื้ออะไรอะ่ะ <confined> เฮ้ยมึงเอาเนื้อที่เขารีเสิร์ชก่อนที่จะเปิดร้านก่อนคือเขาก็ไปไล่กินตามเส้นแล้วกระป๋งม,มาหมดเลยกินทั้งทุกอย่างเลยนะที่เป็นบุฟเฟ่ต์เขาก็ทำการรีเสิร์ชมากว่าจะได้น้ำจิ้มเนี่ยมันก็นานอยู่ที่เด็ดคือน้ำจิ้มนี้กับน้ำดำ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำพิธีใช่การเปิดเตาปิ้งย่างเนี่ยเปิดแล้วร้อนเลยร้อนจนอุ่นเลยผมต้องยำบัลลาดเลยอ่ะเพราะเรามาแค่นี้มาแค่สามคนรายการกินรายการง่ายๆนะกินไปคุยไปแล้วแต่รู้ว่าคนดูเบื่อแล้วเดี๋ยวเราทำดูเลชั่นมาข้างล่างว่าช่วงไหนมีสาระช่วงไหนเป็นสาระนะครับเนี่ยแต่ช่วงนี้จะมีสาระมันก็หมดเฮ้ยมึงอยนกไปติ้งป่ะทำอะไรผมไม่ค่อยซีเรียสหรอกผมอยู่ไกลๆต้มอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็ ให้คุณโบสท่านผมใช้ตะเกียบมันได้เหรอของท่านแย่นะมันไม่พอดีเดี๋ยวควรจะเป็นหูดิบหูดับโลกหูดัำเรามากันต่อก่อนว่าจริงๆแล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสาขาแรกเลยออริจินอลของเมนูของเขามีอะไรบ้างยังไม่เคยเป็นบุฟเฟ่เลยแบบที่เรากินตอนมานี้ใช่เป็นอัลลาร์ครับก็คือเดลิเวอรี่นี่แหละคือออริจินอลสุดแหละอ่าแต่น้ำจิ้มก็คือสูตรนี้นะอาจจะมีปรับ เปลี่ยนนิดหน่อยตามราคาวัตถุดิบอันนี้ที่ผมรู้มาบ้างตามยุคตามสนมัยหมบางทีพริกแพงเราก็อาจจะต้องไปเพิ่มอย่างอื่นผมก็ไม่รู้อนี้เอ้นอกเนี่ยผมจะชอบกินเนื้อกับหมูสามชั้นอยู่แล้วซึ่งเป็นทีเด็ดกันนี้แล้วก็น้ำดาเนี่ยผมชอบมากผมว่าซูร้านในห้างได้หลายร้านอยู่ไม่ได้อวยกันเองแต่ว่าด้วยราคาเท่านี้อ่ะด้วยเนื้อด้วยอะไรที่ได้อะผมคิดว่าซูได้อยู่อยากให้ทุกคนมาลองจะได้รู้มันหลากหลายครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบกินอะไรหลายอยู่จากน้ำจิ้มที่เนี่ยเขาให้มาสี่ห้าน้ำจิ้มละ มันไม่เบื่อมันกินสนุกใช่ครับผู้ตามตรงว่าอาจจะไม่เคยมาลองก่อนรี้จโบอกนะรู้นะฮา,าบุคุณแม่เองแต่ปัจจุบันเลยพอเขามีห้าสามแล้วยเริ่มตัง้งคำถามว่าอยู่ได้ยังไงด้วยอืต้องลองต้องจริงแล้วมึงเป็นคนชอบกินต้มหรือกินย่างย่างแล้วกีมา่อ๋อเพราะว่าตอนนี้เคี่ยวง่ายสุดแต่ว่าผมว่าผู้หญิงผู้หญิงอะมักจะชอบกินต้มเพราะว่าอันนี้มันทำให้เหม็นหัว จริงๆแล้วต้มก็เหม็นนะรู้ปะใช่ต้มก็เหม็นแต่ต้มมันอาจจะคลีนกว่าในการผมไม่ว่ามันไม่ค่อยกระเด็นด้วยเอ้ยอันเนี้ยก็เป็นเที่ยวกับมานี้แต่ให้เลือกปุ๊ขก็คงเลือกยากเพราะว่ามันหลากหลายผมว่าเราเลือกที่จะคุมมันได้อะคือในความคิดผมอะพี่ว่าถ้าเป็นการล็อกรสชาติของวัตถุดิบอะทำมาวิธีการย่างเนี่ยแม่งเป็นทำมาวิธีที่โคตรเนี๊ยบที่สุดแล้วก็จะมีความหอมของกระทะคือพูดอาจจะดูลึกไปนิดนึง ม,มันโชว์ความรู้ตรงนันแหละเนื้อว่ะจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะมัว่วก็คือมั่วขึ้นมาถ้าเป็นสมมติว่าเป็นเนื้อเป็นเนื้อชิ้นใหญ่มันบอกเท่าไร่ว่าการที่มันจะรับด้านนอกอยู่ได้ที่สุดอ่ะมันคือวิธีการย่างอ่าเพราะมันจะแบบซีลทุกอย่างเลยถูกต้องเก็บไว้ในเซฟอ่ะของมีค่าทั้งหมดถูกเก็บไว้ในเซฟอ่ะซิลนั้นเป็นเนื้อเนื้อบอกก่บบอกต้มเนื้อไม่มีซอสหมาะกับต้ม ไม่เหมาะย่างแต่มันก็แล้วแต่คิดจะดีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะจริงๆก็าาถามว่าเอามาย่างได้ไหมก็ไหนก็ไม่ได้มีไขรแม่เดินมรว่าะไรคุณแม่เขาก็ให้ทุกคนเขียนเมนูได้ดเองเพราะว่า <c oughs> เราเทุกคนมีความมีเพียร์ทีกันตัวแต่จริงๆถ้าที่คุณแม่เขา,าพูดเรื่องว่าจบไปทําอะไรนี่ก็เป็น<า>ประเด็นเป็นประเด็นอยูนะ่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้เป็นที่รู้จักขนาดนั้นถึงจะมีคนเรียนเยอะตอนเนี้ยเป็นเพราะว่ามาจับต้องอย่างไหมหลังจากที่พี่เจมมาทำงานมาสิบปีกว่าถ้าพูดถึงเรื่อง เรียนนิเทศก่อนเนาะหลังจากที่ที่สูตรให้กับทางบ้านด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยอ่ะคือแม่สองเลเยอร์นะตอนที่กูเรียนแรกๆอ่ะก,กูแค่ไม่อยากเรียนอะไรที่แม่เหมือนพ่อของแม่เฉยๆเพราะว่าพ่อกอบแม่ทำวัฒรการนะแม่แค่อยากหาศาสตร์ใหม่แล้วพอมันมีศาสตร์ใหม่ในบ้านแล,แล้วเรารู้สึกว่าเออมันอาจจะช่วยเหลือเกื้อทูลก,กันอะไรเงี้ยอือตอนนั้นก็เลยเรียนนิเทศโฆษณาโอเคพอจบมาทํางานเป็นเกีทำพุ่มตบแ,แม่กูยังอธิบายกับพ่อเป็นสิบปีกว่าจะเข้าใจ แต่สุดท้ายแล้วาะว่าคนไม่ผิดหหละที่แบบผู้ใหญ่เขาจะไม่เข้าใจว่าแบบเฮ้ยทำงานกับดาราเหรอหรือที่ถีบคืออะไรอะไรเงี้ยเรามอามาจากกระบวนการทาั้งสายมันจับต้องยากถ้าเกิดมนันยังไม่ได้ออกมาเป็นผลงานจริงๆขนาดออกมาเป็นผลงานจริงยังจับต้องยากเลยขนาดทุกวันนี้เนี่ยกว่าเราจะแชร์งานได้ต้องรองานเสร,ร็จงานออนเราที่งานที่ลูกค้าแคนเซิลเนี่ยแม่งเราไปพูดได้ไหมวะก็พูดไม่ได้ฮะว่าคนทั่วไปแม่งไม่รู้จักมันก็น่าจะเป็นความยากสุด แต่ถ้าแบบอาเพพอแบบจุดหนึ่งเริ่มทำเริ่มโตขึ้นเริ่มมีความน่าจะถือขึ้นตรงนี้อ่ะเข mm hmm. าเาผ่านหลัก6ปีไปแล้วเว้ยหปีหปีอย่างพี่ทำงานมากี่ปีถ้าสิริรวมสิริหมวะคือถ้าโททั้งหมดอ็คือว่าประมาณ9ปีนะพี่คิมกี่ปีละไอค้คิมน่าจะหกงานหนึ่งนะงานแต่อ่ะโอเคพอแบบเราเป็นอาจารย์เรามองย้อนกลับไป การที่พ่อแม่ไม่รู้อะไรเลยอะสำหรับครูคือกลับเป็นเรื่องดีไวเพราะว่ามันกลายมาเป็นเหมือนจุดแรกที่เอาไปดีเ์ลได้ง่ายๆอะพ่อแม่เราเท่ากับคอน SUMER ทั่วไปเมือ่อไหร่อะมันก็เช็คไอเดียเพื่อหาอินไซด์ได้ว่าแบบมันยากไปหรือง,ง่ายไปนี่หรอกเขบอกเอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบพยายามบอกน้องๆที่แบบเคยมีโอกาสได้ได้เจอกัรคุยกันอะไรับบคั้นพี่มองเป็นปัญหาไหมไม่การที่เขาไม่รู้แต่สุดท้ายเขาก็จะไม่ได้เชื่อเราขนาดนั้นนะเพราะว่าผมชอบคำพูดพ่อประโยคนลยมากที่พ่อบอกว่า ไอ้เหื้ยกูซื้อแฟบเพราะว่าก็แฟบหมดอ่ะคือแม่แฟบไงแล้วเราจะเคลียร์ทีไปทำไมวะแต่กูต้องถามว่าอ่ะนแล้วเรากลับมาเคลียร์ทีเพื่อเพื่อตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้เลยเว้ยว่าทำยังไงให้พ่อกูอซื้อแฟบยี่ห้อนี้เป็นอันดับหนึ่งเป็นเป็นความคิดแรกเนี่ยมันจะมีแบบหลากหลายวิธีเลยคุยกับบสก็อีกแบบคุยกับพ่ออีกแบบคุยกับทีมอ,อีกแบบเลยมันไม่ค่อยคุยไม่ค่อยคุยกับพ่อนะอ๋อไม่ค่อยคุคยเพราะเก็บปาก คือเด็อบไปรอทีมฟังหายให้ครีมมาเล่าไอครีมนี่ก็โอ้โหพ่อเป็นอินฟูแต่คนนี้ยังไม่รู้อันนี้เป็นเรื่องสนุกสนุกนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังงานแรกๆที่กูจบไปอ่ะหลังจากเรียนจบแล้วทำหรอแล้วที่บ้านมักชอบให้ทำอ่ะเดือนป่ะถ่ายรูปงานแต่งงานโสดงานแต่งโดนไหมโดนไหมโดนงานไวมเนี่ยผมไม่โดนเพราะว่าผมไม่มีกล้อง ไว่าเขาจะคิดว่าแบบเราทำเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ได้เพราะว่าตอนเรียนมีเรียนโโตไงะแล้วมันต้องซื้อก็เออคงเข้าใจว่าอ๋อเรียน่ายรูปแหละส่วนหนึ่งแต่แม่แม่ก็ชอบแม่กาเป็นสาวสังโชร์แล้วเพื่อนเยอะนิดนึงเพื่อนเขาเนี่ยทำแบบกิจการนู่นนี่เขาไม่ชอบมาแบบทำอันนี้ให้ป้าเอไหนได้ไหม ก็คือคนอาจจะไม่รู้ผม่จบที่เดียวกับพี่คิมที่ไหนบางมดสาายุกออกแบบกราฟิกมีเดียอาร์ตแต่ว่ายุกพี่คีมอะกล้องอาจจะยังน้อยแต่ยุคผมคือมอมีกล้องให้แล้วแบบยี่สิบกว่าตัวยุกมือเป็นกล้องกูเพื่อนวนใช้ช่องพี่มาเขาก็เรียนสาขาเดียวกับมึงพี่มาก็เรียนรังสิตมัลติมีเดียเหมือนเขาเคยไปทํางานบริษัทด้วยอืมแต่เขาแบบไม่ไหวแล้วกูเชื่อว่าแบบคนที่เรียนคณะอื่นก็จะบอกว่าโอ้ยนี่เทสอะใครๆก็ทําได้แบบคยทําได้ ทำเป็นกับทำได้ดีแม่คนละเลรือ่องเลยคนในเระเทศเนี่ยอาศัยสายศาสตร์อ่ะเรื่องที่ทำออกมาเป็นรูปเป็นร่างนี่ยังไม่นับรีเสิร์ชเนาะในการดูงานของผู้แข่งหรือแม้กระทั่งโปรโจ่กเป็นเรื่องของการแบบในมุมมองของคนอื่นแม่ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพอะไรก็ตามแบบการที่เราไม่เคยได้ลองทำมัน แล้วเรามองแค่แบบผิวเผยเราก็จะคิดว่ามันง่ายเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าโปรเพิแล้วโปรเซสมันมีอะไรบ้างกว่าที่มันจะออกมาเป็นอใช่คนไม่รู้โปรเซสคนแม่งสักต่ว่าคอมเมนต์อะ<ช><ช>ไรคนอาจจะไม่รู้ไหว่าเฮ้ยการแก้เพลงตอนตัดต่อไปแล้วมันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องนี้น,น่นาตกประเด็นหน่นาถกประเด็นมึงใหญ่คะเหมือนตัดใหม่อ่าเห็นไหมอ่าใครเป็นเอ dit เตอร์หรือใครที่ตัดต่อเป็นแล้วได้ยินคำถามเนี้ยอยากต่อ ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆว่าอะไรแค่แก้เพลงเองมันยากขนาดนั้นเลยเหรอลอแต่้าถามผมมันก็คือเหมือนเราเปลี่ยนเหมือนตราแต่งตัวจากบ้านมาเนี่ยเสร็จแล้วแล้วไอ้โบ๊ทบอกว่าพี่เจเปลี่ยนเกงงนเหอะเนี่ย่ึกใหญ่นะมันต้องถอดออกไหมคือคุณไม่ได้ถอดแค่เชือกใ่ค่าว่ามันเหมือนไอ้โบ๊ทบอกว่าไม่ชอบสบู่กกินนะอาบน้ำใหม่ได้ไหมเอออันนั้นคือถอดใหม่หมดเลยถอดใหม่หมดิง บอกพี่เจพี่ไปอาบน้ำใหม่ดิผมเหม็นมันชามูอีกทีเนี่ยมันคือตั้งสูตรใหม่เลยอ่ะน้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้มบอกคือถ้ากินกับปิ้งย่างพี่ก็ชอบอยู่แล้วเพราะว่าพี่ชอบอะไรง่ายๆแบบพริกกระเทียมแล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าคือน้ำอะไรเขาไม่ยอมบอกเขาบอกว่าใส่น้ำเหมือน เราพยายามมาถามมาอยู่แต่เขาคงเป็นเคล็ดลับอันนี้เรื่องจริงแม่เป็นสูตรของแม่ไม่งั้นเขาก็คงไม่ทำน้ำจิ้มขายหรอกหอมเพราะคือกินคู่กับเนื้อที่มันแบบไหมอ่ะมันเข้ากันมันจับจ้างใครชอบเนื้อไหมไหมหรือไม่ไหมเออทุกคนชอบเนื้อไหมไหมหรือไม่ไหมอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าพี่เป็นคนขายเบอร์เกอร์พี่กินหรืพี่จะเป็นคนขายเบอร์เกอร์ รูว่าเราเป็นคนขายเบอร์เกอร์ช่ะทมผมเป็นลูกค้าเดินมาสั่งผมขอเบอร์เกอร์ไม่ไหม่ที่จะทำอะไรให้ก็จะถามเขาว่าไม่แบบเตรียมหรือไม่แบบไม่ถ้าเขาแบบตรงขอแบบไม่ไหม่อ่ะแค่นี้เลยที่ทำที่ไม่มีติดพูดอะไรต่อสิ่งที่พี่คิดในหัวครั้งแรกคือคเขาต้องรู้ว่าเบอร์เกอร์ปกติมันไม่ไหม้อยู่แล้วอือใช่เราก็จะทำแบบไม่ไหม้ให้ก็คือเกรียมกว่าปกติถ้าพูดว่าไม่ไหม้อ่ะกูทำไม่เกรียม เพราะว่าลูกค้าปกติคงไม่มาสั่งเจตนาโกนตินเพราะเ <c oughs> บอร์เกอร์ปกติมันก็ทำสุกอยู่แล้วแล้วมันไม่ได้เสียเ่ยต้องบอกว่าที่นี่นอกจากเนื้อเขามีแบบหมูมีอะไรเลยนะปกตินะครับที่ไม่ปกติก็จะเป็นน้ำซุปแล้วก็กกเปิดความเป็นบุฟเฟ่ต์ของเขาหลากหลายมากแกงทอดน้ำตาจริงๆมีพวกลาบน้ำซุปด้วยนะเกิดคนแบบว<อ>่าก<อ>ินแล้วมันเบื่อมีมีราดน้ำราดหวานก็มีแต่เขาตัดตับเขดีนะ ตับหวานอร่อยอือเอาตัดอีกบอสพอมาดิน้ำตกเนื้อออสเตรเลียไหมเอาลองนะเออน้ำตกเนื้อออสเตรเลียมาลองได้เสือกแบบน่าทานอย่างพวกไก่ทอดนี่เป็นไงมีบะหมี่ยกนะเฮ้ยเขาบอว่ามีเขาบอ่มียกเอาแบบเราพูดแบบเราพูดแบบรู้จักโบแบบไม่หวยครับไม่ค่อยเค็มไม่ค่อเค็มตัไก่ทอดน้ำปลาที่เราเคยกินเค็มสิ่งที่ยากของไก่ทอดมากที่สุดคือ ทุกคนจําว่าไก่ทอดที่ตัวเองเคยชอบตอนเด็กอะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นอนะลดแต่ละว่ามันไม่ไหลุนนไไดไปก,กินได้ทั่วไปผมลองชิมอคุณครับี่จริงเพราะว่าถ้าเกิดเรากินแก้มกับเหล้าหรือเราก็อยากได้รสจัดกว่านี้อือม,มันคือแค่เลยไปถามว่าแย่ไหมไม่ไม่ไม่ได้แย่หรับ เอาเป็นว่าขเขาทํามาเพื่อให้พอมันเป็นความเป็นคุณแม่นะกินได้ทุกเพศด้วยอโอ้ยทีเด็ดเราลืมไปเลยเนี่ยลูกชิ้นกุ้งคือเราต้องบอกว่ามีแบรนด์ดังๆเนี่ยที่สามารถเทียบกับร้านนี้ได้เลยต้องเรียนตามตรงว,ว่าชาบูคุณแม่เนี่ยขึ้นแล้วแต่สี่ทอดมี้อดแต่กระเด็นที่สาขาสี่ทอตอนแรกเรากินสาขานั้นแต่ค<ต>ุณแม่อย<ต>ู่สาขาอื่นก็เลยมาปั๊บนี่ง่ายๆแบบไก่ทอดหรือแบบชีสบอลเนี่ยก็มีเพราะฉะนั้นจะมี ที่สามารถกินได้ใะเพดุไย,ยเป็นสแน็คแบบไม่ง่ายนะเป็นไายก็มีนะะแต่พี่สังเกตไหมว่าทำไมาเด็กชอบกินของทอดจุกจิกมันกินง่ายเว้ยรสชาติเป็นเลเยอร์เดียวไม่มีสองมิติถ้าอยากเพิ่มเลเยอร์ก็แค่จิ้มอย<ม>่างเอีูกต้องกินอะไรที่แบบรสชาติสามเลเยอร์หมูที่ไหมแล้วคือว่าประมาณนั้นแบบแบบสามชั้นที่ไหมอ่มันจะประมาณสามเลเยอร์ อันแรกโดนไปขมก่อนสองน้ำจิ้มสามจะมันจะหวานหวานที่สุดเพราะว่าเฮ้ยแต่้องบอกว่าน้ำจิ้มชาบูที่เขาอร่อยอะไม่ส่วนผสมเ้าเลีเยวใช่ไหมผมไม่ทราบเลยเขาชอบเลยน้ำตกเนื้ออก่เดือยอะคือน้ำตกเขาอะคุณิตี้เดียวกันกับเนื้อออสเตรเลียเพราะมันเป็นเนื้อออสเตรเลียได้แม่งอีกฟิลเลยนะมันต่างกันลาบที่ไทยเนื้อสดอร่อยไหมอร่อย แต่ผมไม่ชอบทมเป็นโอจีของอีสานมากกว่าเอ้ยโหแย่งเลยแย่งเลยเอาพิซี่ไปผมั้ยอือคือก็เลบาคนเมืองไงแค่ประมาณนี้ผมว่าเด็กๆอ่ะที่ได้ชอบอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ต้องหมดเยอะคือก็ยังอยู่คอนเซ็ปต์เดิมก็คือแบบคือคุณแม่ก็คือต้องทำอาหารให้น้องๆเด็กทุกคนทุกคนกินได้แ่เขาคงรายการเราแม่งคือเที่ยวแบว่าต้องพูดไปเลย ถ้าทุกคนดูก็คืออยากกินๆไปด้วยเหมือนเรานั่งกินข้าวกับเพื่อนอได้สาระหรือเปล่าที่ใส่เนื้อเข้าไปแล้วมันจะได้ความหอมใส่แล้งหมดเลยพี่เจนมากินแบบต้มบ้างไหมก็รออยู่แต่ก็ตัดกมันเรนื่อยๆหนึนน้ำซุปไหมพี่เจนเจ๋งมา เมื่อหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าโบวนะคือหนูทดลองรุ่นหนึ่งของน้ำจิ้มชาบ,บูคุณแม่ไม่นานมานี้ด้วยไม,ไม่นานตัวล่าสุดก็คุณก็เทสเหรอต,ตัวอัปเดต iOS อ่ะกำลังคิดอยู่ว่าเป็นตัวนี้เพราะว่าผมมาผมไม่ได้มีแต่ว่าผมมาเคยได้ลองได้ลองตัวนี้มันมีตัวหนึ่งใน,ในสามในสามช่องอแต่ก่อนมันจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วเหมือนเขาจะโรเตชความไม่น่าเบื่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทดลองไปเรื่อยๆคือเรากำลังจะยืนยันว่า สูตรใหม่หมดนะครับทุกวันนี้คนที่ทําก็คือคุณแม่อยู่นะยังไม่ได้บอกสูตรให้ใครอ่ะไม่มีการเทควคนที่รู้ก็คือไม่แค่พี่มาร์กับแม่คือเอางี้ก็โบอาจจะรู้ว่าคุณม่แอบถามพนักงานเขาเนี่ยเหมือนที่ผมถามไปแกตอนต้นคิดเลยเขาจะบอกใครว่าเทน้ําอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะไม่บอกจริงๆไม่ที่เขาไม่บอกอ่ะเพราะว่าเขาไม่เขาห่วงเพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคุณแม่พี่ไงคีแคุณแม่กับพี่มาร์กที่ดูเขาทำเองจริงยืนยันว่าอร่อยจริง คือร้านถ้าบุคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะเป็นคนแต่งร้านเองอันนี้อันนี้คือบอกทำไมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าทุกสาขาคุณแม่เขาจะไปซื้อของมาทำเองคือไม่ได้ใช้ช่างออกแบบไม่ได้ใช้ดีไซเนอร์คนไหนด้วยคุณแม่เนี่ยเขาบอกว่าตัวเองเป็นสถาปนิกไม่ใช่สถาปนิกเขาเขาคอนเทนต์ตัวเองเลยว่าเขาคือสถาปนิกเขาอยากได้วันนี้เขาก็จะไปหาซื้อไม้มาแล้วก็จะมีช่างทําให้เขาคอสตอมตามห้ามในคอสตอมตามแสดงว่าคุณแม่ได้มีความครคี่มความคดร้ เลือกโทนสีเป็นสีเขียวแต่เขียวมัน,มนอาจจะดูไลฟ์ลีดูโตด้วเยเนาะแบบดูเหมือนมั่นคงนะเออแต่ถ้าอบอุ่นเลยเลเยอร์แรกคือโทนอุ่นไงใช่น่้แต่สังเกตคือในร้านเนี่ยเ,เห็นปะกินข้าวที่บ้านเพราะว่าเหมือนอยู่สวนแล้วก็ไฟสีส้มแต่นั้นจะมีแค่คุณแม่ที่รู้ว่าเราไปน้องพี่มาคอนเซปต์รายการเนี้คือไม่ต้องชดเรา่ายเองจริงๆเน้นคุยรู้จักก็คือพูดแค่นั้นถูกปะ เออไม่มีการอาวุอะไรกันเกิดขึ้นก็ถามว่าเราเราพูดถึงความรับของชาบูเยอะนี่ยชาบูคุณแม่เยอะแล้ะนะเน,นี้ยเอามาที่มึงบ้างเอามาที่โบ๊ทบ้างมึงคิดว่าชาบูคุณแม่ไม่รู้อะไรเรื่องมึงีหรือ,อยาติเขารู้เรื่องอะไรอ๋อตรงนี้เผื่อเขาก็าดูคืออย่างแรกเลยผมเข้ามาหน้าร้านน่โลโก้เริ่มซีดคือเข้าใจเราใช้ของใช้งานตามการเวลานะ แต่ว่าเราอัปเดตมันนิดนึงเพราะว่าเราแข็งแรงอยู่แล้วแต่ว่าภาพลักษณ์มันจะยิ่งแข็งแรงมากขึ้น <S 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 ดีในเชิงมาร์เก็ตติ้งจะเด่นเพราะว่าตอนแรกๆที่เปิดโอ้โหในแถวนี้มันไม่มีจริงๆสีเขียวห่อเป็น,นโฮมมี่โฮมโฮมี่ถูกตั้งอยู่ติดถนนลากระบังเลยไฟดวงเป็นแบบปิงตองปิงตองอะไรเงี้ยคือในบริเวณเนี้ยเด่นเด่นสุดเพราะว่ามันถูกทางขอนเป็นตึกทางซ้ายมันเป็นที่โลง่งกลายเป็นว่าจุดโฟกัสอบพอตึกปุ๊บ จะลงเลยลงเป็นบ้านเลยถ้าเกิดสมมติว่ากลับไปทำเหมือนคอนแรกได้เยี่ยมก็คือรักษาคุณภาพไ้แต่ถ้าสมมติไม่มีคนเขาไม่มีคนทำเลยโบจะทำให้อาขารับทำให้ได้หรือถ้าใครอยากได้วิดีโอโปรโมตต้องถามใครับมาเลยคือถ้าเกิดมันน่ากินจริงเดี๋ยวไปจ่ายเองออะจ่ายเอง เืองนี้มาเนี่ยไม่ได้มีใครแบบที่มาเแล้ว,วคุณแม่ไม่ได้จ้างอะไรมีกล้องด้วยติดมาให้เฉยทำงานกันอยู่แล้วหิวอืก็เลยชวนกันมากินเงินเยอะมากบุฟเฟ่อิ่มก็ได้มีแบบล้หมหวานนะเป็นไอติมนะครับไอติมก็อิ่มเอาไว้ว่าใครอยากมาก็สาขาที่พวกเราอยู่ก็อยู่ที่เช้นลากบังครับและแน่นอนปัจจุบันนะครับชาบดูคุณแม่มีทั้งหมดห้าสาขาซึ่งเราไม่ได้สปอน อะไรทั้งนั้นและตอนนี้พี่โบกับพี่มาร์กเนี่ยเขาก็ดูผ่านกล้องจอผิเเลยเดี๋ยวเปิดโลให้ดูครับหรือเขาเฝ้ามองอยู่ภาพเหมือนเหมือนเราเป็นผู้ต้องหาอะไรเงี้ยขโมยหรือว่ากินไม่หมดกินไมนหมดอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ชาบูคุณแม่ถ้าเป็นช่วงพามาครับแน่นนะครับต้องจองคิวมาโทรเข้ามาสาขาไหนสะดวกใกล้ท่านก็จองกัน แล้ว,ลวขนมหวานเป็นไงครีมอ่ะพูดหน่อยท้ายคลิปแหละฉัหรับคนที่ปวดฟันเป็นไงกินแล้วสะดวกใจไหมอร่อยดีไม่เจ็บลิ้นนะครับตลกถ้าสนใจเป็นชายนะในแ,แอบเห็นใต้ยอยู่คือผมอะ่ะคุยกับโบ๊ทเนี่ยโบ๊ทเพิ่งรู้ด้วยในโบ๊ทเห็นตายแล้วนะเฉพาะต่างจังหวัดเท่านั้นอุ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้ติดต่อครับ จริงๆว่าน่าสนใจอันนี้เป็นลงแบบผมบอกแค่นี้ตอนนี้มีแค่ห้าถ้าคุณเปิดตอนนี้คุณจะเป็นคนที่หกอุ้ยลองถามเ,เองลองถามด้วยถะ้าเอาไปลงรายการแบบบางแสนอะไรเงี้ยบางแสนยังไงเอาเป็นว่าไ,ไม่พูดแล้วกันครับก็รอดูเผื่อนะคนรอดูเออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แ้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่ดูรายการนี้มาไม่รู้มันจะได้สาระหรือสาร่อะไรแล้วก็ร้านไหนอยากให้เราไปหรือชอบติดต่อได้เลยครับเออ จริงใจจริงใจให้ไปนั่งคุยกับใครที่ไหนเมื่อไหร่ก็บอกได้ขอบคุณครับอันนี้คือไม่ได้เสี่ยงม่ได้เลยแต่เขาไม่ได้คิดโบนอันนี้ก็ต้องขอบคุณผมก็ถือว่าถือเป็นตัวนี้ถือว่าสปอนคลิปแล้วนะหนึ่งหัวเนี่ยนี่ไผมก็ตัดออนแอร์เลยแล้วก็ใครที่ใครที่จะติดต่อโคโลญาก็ตามรายละเอียดถือข้อมูลแม่ใหจอีกรอบก็ได้เดี๋ยวไปกินอีกสาขาหนึ่ง ยัมีหลายรายการนะครับฝากคนกนาสนุกสนุกะ